คุณรู้หรือยังว่าในแอป TikTok ไม่สามารถที่จะลบพื้นหลังได้ให้เป็นแบบนี้ง่ายๆนะครับ เราสามารถใช้เป็นพื้นหลังภาพนิ่งหรือว่าภาพเคลื่อนไหวได้สำหรับวิธีการนะครับ จะทำยังไงเราไปดูกันเลยครับ
เข้ามาในแอป TikTok เลยนะครับ ก็ให้เราไปคลิกบวกตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มคลิปวิดีโอนะครับ ก็เลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการนะครับ ลงไปนะครับ
คุณรู้หรือยังว่าในแอป TikTok
ตรงนี้คลิก ให้เราไปกดที่สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ เพื่อแก้ไขคลิปวิดีโอของเรานะครับพอเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็ให้เราไปคลิกที่ layer นะครับของรูปภาพเรานะครับ แล้วก็เราไปกดตัวนี้นะครับ cut out นะครับ cut out ตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะลบพื้นหลังได้เลยนะครับ กด cut out อัตโนมัตินะครับ ตอนนี้เขาก็ลบให้เราปกตินะครับ กดตรงนี้นะครับ พอครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ให้เราติ๊กถูกนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ พื้นหลังก็จะหมดไปแล้วนะครับ
คุณรู้หรือยัง
ก็ให้เราไปกดที่พื้นหลังตรงนี้นะครับ เพื่อเพิ่มรูปภาพด้านหลังนะครับ อันนี้ผมขอใช้รูปนี้นะครับ ได้นะครับ ก็ติ๊กนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ
คุณรู้หรือยังว่าในแอป TikTok
นี่นะครับเพียงเท่า
คุณรู้หรือยัง
เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้คลิปวิดีโอนะครับที่ลบพื้นหลัง
ว่าในแอป TikTok ครับในแอป TikTok ไม่สามารถที่จะลบพื้นหลังได้ให้เป็นแบบนี้
โดยไม่ต้องตัดต่อในแอปอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็
แบบนี้ ง่ายๆนะครับเราสามารถใช้เป็นพื้นหลัง
สามารถที่จะกด ติดตามนะครับ
ภาพ
กดติดตามแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ
นิ่งหรือว่าภาพเคลื่อนไหวได้
แล้วก็กด
ครับสาม